สวัสดีค่ะมื้อนี้มาตามความฝันแม่อ่อนศรีความฝันแม่อ่อนศรีเพิ่นจะฝันแบบใดหรือฝันว่าจั่งใดลองไปตามกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับแม่ออนสีคร
สวัสดีค่
ค่ะ สัวัสดี
บ
ะ
ค่ะ
วันนี้ก็มาตามแนวทางของพอทางไกลเนาะ
ค่ะ
กับความฝันได้แหละนะครับถ้าเขาก็สิมาตามเรื่องหลวงพ่อทางไกลเพิ่น FC ก็ถามหาเรื่อยอยู่เนาะ
อ่ายายฝันแม่นเนาะ
อืม แยกกับฝันแม่น้ำเด้นะครับ
แม่นเพิ่นนั่นนั่นอยู่
มือก้อนต้องแก้เขาเหรอ
เขาเล่า
โอ้ไม่ให้เขาเล่าเนาะ
เขาเล่างวดงวดที่ท่านทายไปงวดแรก
โอ้เขาเล่าเนาะ
06คนนี้
ว่าแต่ว่าเด็กง่ายเราถือว่า
ฝันเห็นงูเด้งูไล่ขึ้นจากโศก
โอ้
อืมแม่ซอย
โอ้เขาตีผิดเนาะ
อืมแม่ซอยนี่
เออเออเขาก็ตีผิดเขาก็ว่างูดอกมันเป็นงูใหญ่มันเป็นเก่าอยู่เขาตีผิดเนาะอืม
ขึ้นจากโศก ล้วนขวนอยู่ทั้งงามไหม
เออ
ตัวดำคึมเลย
ไม่ก็เป็นหนึ่งเลยเด้
อืม
งูกับเก่าโอ้เขาก็ตีผิด
มันบ่
ว่าถือว่าเร็วตีไง
เป็นไง
เลขออกแล้วง่ายโพด
เรียกว่ากี่ไงครับ
ไอ้เนี่ยเขาตีเขียนคนสิว่าได้น่ะ
งูมันมีเจ็ดเนาะ
เออเขาว่างูน้อยเขา
แต่ว่ามัน ต้นเนาะ
วันนี้มันขดบักไงเนาะมันก็โอ้มันขดเขาก็เลยตีเป็นศูนย์ไปแทนตีเจ็ดศูนย์ว่า
อันนี้เดี๋ยวเห็นเพิ่นเสียดอกเพิ่นมา
วันนี้ย้ายฟันมาได้ก่อนเขาว่าฟังไหมนะ
มา มา ฝันเห็นนั่นพระอาจารย์นั่นล่ะ
โอ้พญาทั้งไกลเลยบ่
แม่นเพิ่นเหลียวเบิ่งเหลียวเบิ่งอยู่เหลียวเบิ่งแล้วก็เพิ่นก็สิมากดว่าสิมาหาอายไปจังซี่ล่ะคันว่าสิมาพี่ก็สิอยากอายนะ
เออเออ
เป็นเป็นอยากอายอยู่บ่กล้ามาใกล้แต่ว่าเหลียวแนมอยู่เพิ่นนี่แนม
อืม เออแน่ๆเนาะ
แม่นเพิ่นเหลียวแนมแนมบัดที่นี่คันว่าเห็นมาทางนี้คิดว่าเขามาหาพ่อลุงบัวก็เลยบ่เห็นเลยหั่นล่ะบัดเมื่อเช้าโทรมา
อืม
โทรมา
ว่าเด้
โทรมาว่าอยู่สกลนคร
อืมเพิ่นบอกบ่ได้แม่ว่าตัวใด
เอายายบ่มีโทรศัพท์โทรมาหม้องใด
บ่ หึโทรมาเขาเอาไปเมื่อเช้านี่
โทรมาหา
โอ้ช่วงช่วงเช้าอยู่
โทรศัพท์
โอ้อยู่นำ
ขอบคุณที่
อยู่อยู่
ยายอยู่
ขอบคุณที่ติดต่อได้
เด้หลวงพ่อว่าเด้
อา
แม่นขอบคุณที่ติดต่อได้
โอ้จะเสียแต่ว่าท่านให้เลขเนาะ
แม่น
เออเขาก็รอใหม่แต่ว่าย้ายฝันเกี่ยวเพิ่นว่าเด้
แม่นฝันเกี่ยวเพิ่นอยู่
อืม
แต่ว่าหมู่เพิ่นก็สิโทรมาบอกก็ก็โทษหากันบ่เศร้าเด้ เพิ่นก็ถือเลขน้ำเพิ่นดู
ครับ แม่นแม่นนี่ล่ะว่าสิอยากได้
อืม
แม่นอยู่
ลงมาจะรุดรวดเดียวเนาะ
หลวงหลวงลุงโทรหาเพิ่นอยู่
อืม
มันสิงวดเดียว
เพิ่นก็ถือเด้
ครับ
ถือถือหลายงวดแล้ว
อืมดูหลวงพ่อทางไกลเนี่ย
เพิ่นว่า แม่น
แต่ว่าอันเพิ่นหัวตะลุดม่วนว่าหั่นแน่เนาะก็
มันตีบ่เป็นแต่มันเข้าอยู่เดะ
บ่อันอันฝันมันก็แม่นอยู่อีปิงกับเขาอยู่
เออ
แต่ว่างวดวันเพิ่นให้สามตัวนะอันบ่เข้า
ที่ ที่ว่าสามตัวบ่
เออก็ตามต่อก็เราก็มีเขาไม่รู้ธรรมดาเนาะ
อัน 403นั่นติจำได้430
เออ แต่ว่าย้ายฝันเห็นหลวงพ่อไปยังเกาะ
เพิ่นย่างมาจากพุ่นล่ะคันแม่นลงรถก็สิลงอยู่หัวหนอง หัวทาง
หัวหนอง เออ
หัวทางมาจากคำป่าพุ่นล่ะ
ครับครับหัวหนองเนาะ
เพิ่นย่างลัดมาทางนั้น เดี๋ยวไปเห็นเอาหมู่นี่มาตัว <laughs> ก็เลยฟังสิ
อืม
กันอยุดส่วนหัวหน้าทั้งพี่ได้บัดนี้
ครับ
เหลียวเห็นนะว่าเพิ่นอีหลี
อืม
เพิ่นก็เหลียวเบิ้งเหลียวเบิ้งอยู่
เออตัวอยู่หน้า
แม่นแต่ว่าอยู่หน้า
อืมหน้าก็บ่มีบ้านเลขที่อะเนาะ
บ่
มีแต่อันแต่ได้เห็นเฮียนไป
บ่
อืมก็สิบ่มี
แต่ว่ามันก็เขาก็ออกไปละมันอยู่บ่มีเพื่อนมีไฟดอก
อืมฉันมีบ้านเลขที่แล้วเนาะ
อืมบ่
เอาสรุปว่าฉันมีบ้านเลขที่เด้อนะครับ
ท่านมีท่านมีบ้านเลขที่
ยายจำเลขที่โฉนดได้บ่
หืมบ่แล้ว
จำบ่ได้เนาะ
อืม
ก็ถามไปเนาะเพื่อ
จำบ่ได้เลยเนาะ
หาเพิ่นจำได้ก็อาจสิแม่นเอาตีง่ายๆแล้วว่าซั่นพี่น้องเนาะแนว
ตีตีตีเพิ่นนั่นล่ะตีบ้านนี่เพิ่นอ่ะ
แนวเฮาบ่เห็นนั่น บ่มีเลขบ้านเลขที่
เออ ไป เออ ไปลูกละเดินทางปลอดภัย
ขวาขวาขวา
ไป
รถอันอันตัน
แนวบ่มีบ้านเลขที่เนาะแนวบ่มีอันหลวงพ่อเพิ่นอายุเท่าไหร่ล่ะแม่
กะทีไล่กันนี่ละอย่างนั้นกะทีหลุดลงมา เป็นรุ่นรุ่นน้องอยู่ดอก
ปีหนึ่ง น้องจักปียาย
จักกะทีบ่แมันจักปีละเดี๋ยวสิถามเพิ่นดอกเพิ่นก็มาบอกดอก
เด้อืมอายุซะแน่นอนเนาะ
อืม อืมท่านนี่แน่นอน
เฮาก็สิเห็นภาพก็สิอัน
คือว่าหมู่เดียวกับยายคือบ่แม่น
หมู่รุ่นน้อง
หมู่เดียวกันอยู่
หมู่รุ่นน้อง
เพิ่นก็สิไล่เลี่ยกันนี่ล่ะ
เอ้ยยายเท่าไหร่ล่ะ
หืม
ยายอายุเท่าไหร่ล่ะ
พศเก้าแปด
98เนาะ
ก็ไป แม่พาไปตะกี้กับเพิ่นก็สิไปโรงเรียน ผู้นี้ก็เข้าโรงเรียนอยู่คือกันจังซี่แหม
อืมแต่ว่า
พ.ศ. 98คือเข้ากันกับอัน
มัน มันก็สิว่ายายผมเพิ่นสิหลุดเด้มันเป็นรุ่นน้อง
เพิ่นเป็นรุ่นน้องอยู่
มันก็สิแปดเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดหกจังซี้นะไล่ลงจังซี้นะ
แม่น
จังก็บ่ชัดเจนดอกมันบางอย่างจังซั่นเนาะ
อ่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ซั่นเอาดอกถา
อืมถ้าเพิ่นก่อนก็ได้
นั่น
ถาหลวงพ่อต้องถ่ายยายถามไปเด้อถามให้ว่าอายุเพิ่น
แต่ว่าโทรศัพท์อยู่นำบักสันติอยู่มัน
มันลูกชายเนาะ
แม่น
ซั่นเราเห็นพระเราก็ตีแต่ฝันเห็นแต่พระแล้วเนาะ
มันการ
พระก็สินำ
เป็นมันเสี่ยวเขามาชาร์จแล้วมาขึ้นเล่นเบิดแล้วมันก็สิมามันเอาไปโทรหาหมู่มัน
อืม พระผู้เฒ่า
เก้า
แปดแปดเก้ามันเนาะเพิ่นเคยเป็นเขาเนาะเราเคยฝันเห็นเพิ่นถึงเป็นเก่าเนาะที่ที่ฝันว่าปิงอัดเพิ่นเนาะ
แม่น
ยายเป็นหลวงพ่อเป็นเก่ายายก็สิเป็นหยังยายก็ต้องเป็นแปดเด้ผู้เฒ่ายายสิไปทอพระบ่ได้เด้ยายต้องเป็น
บ่บ่ได้ดอกเพิ่นเพิ่นรุ่นน้องอยู่
อืม เออบ่ยายสิเป็นแปดนะให้ให้ลักษณะนี้เป็นแปดให้
เป็น98ติพระเป็นเก้าอยู่แล้วน่ะ
อืม ยายสิเป็นเก่าก็บ่ได้นะเพราะเป็นเราให้คู่กันเราต้องเป็นแปดนะเพราะยายเห็นเพิ่นเด้นะครับเก้าแปด
ก็มานำกันนี่พระสององค์
เก้าสี่จังซั่นนะฮะ
พระสององค์เด้
มาส่งไปสองสองเจ็ดเท่าแล้ว
อืม
สองเจ็ดเท่าแล้วสองเจ็ดสองแปด
พระสององค์ติ
สององค์
พระสององค์
สองเก้าสองแปดแล้วเนาะ
ก็เพิ่นก็เอิ้นพระผู้นั้นก็พี่ศักดิ์พี่ศักดิ์อยู่แม่น
อืม เด้ ในฝันน่ะนะ
แม่นเอิ้นพี่ศักดิ์
อ๋อทำนี่ล่ะยาย
พี่ศักดิ์พี่ศักดิ์
สองเก้าสองแปดติ
อืมอืม เออถ้าบางคนก็ตีแปดบางคนก็ตีเก้า ที่จริงว่าสิแปดเก้าเพราะว่าอั่นบ่ได้จะว่ามียายหรือว่าบ่มีพระมันอีกอะนะเพราะยายบอกฟังแล้วว่ามีพระสององค์เนาะยายเนาะลงมานำกันเนาะ
พระสององค์หมู่เพิ่นนั่นล่ะหมู่บวชนำกันแต่ว่าผู้นั้นผู้หลวงลุงนี่เพิ่นเป็นพี่อยู่
อืม ครับ เอาก็สิมักเก้าสองกับสองแปดนี่ละแนวว่าสององค์อืมเวลาตัวเนาะไม่ตื่นเนาะเอาสัตว์เด้อนะครับความฝันคุณยายเนาะฝันเห็นหลวงพ่อทางไกลมาหาอยู่หน้าเด้อนะครับ อืมยายเหลือเห็นก็เลยว่าเป็นเรื่องพี่มีพระสององค์เนาะ
จ้ะ
พากันไปพาหมู่น้ำกันเป็นพระรุ่นน้องเนาะที่แรกก็เข้าใจ
พี่กับน้องนั่นล่ะ
ครับ ที่แรกเข้าใจว่ายายกับหลวงพ่อก็เลยตีเก้าแปด
ค่ะ
อืมเพราะว่ากสิบตียายเป็นเก้านะครับว่าตียายเป็นแปดว่าพระก็ต้องตีเป็นเก้าซะยายเป็นแปดก็เลยตีเก้าแปดบาดยายว่าหัวตะบอกไม่ว่ามาสององค์เนาะ
ค่ะ
ก็เลยตีสองเก้ากับสองแปดเด้อนะครับสำหรับความฝันแม่ออนซีอืมวันนี้ให้โชคให้หมานน้ำเพิ่นเนาะ ถือว่าคุณยายฝันแม่นผู้หนึ่งเด้อนะครับ อืมส่วนนี้เราฝันแม่นอยู่เด้อ
ฝันแม่นอยู่ยาย
อืมนะครับ มาเขาเล่าพร้อมสุดนี้ดีแล้วก็ได้อืมเอาก็ลองกันเด้อนะครับให้โชคให้มันสำหรับในทางของแม่ออนสีนะครับ ฝันที่หลวงพ่อทั้งไก่มาหาอยู่หน้าเนาะหน้าเขาจะมีบ้านเลขที่ดอกนะครับ
มาเพิ่นก็เหลียวแนมเหลียวแนมอยู่
อีแม่ไอ้เท่าไรอีแม่
หื
แม่อายุเท่าไร
พศเก้าแปดแล้วจักเท่าใด
พศเกิด อืม
ลงถูกแล้วนั่น
เก้าแปด
เออพศเก้าแปดเนาะให้แม่นเขาบอกอายุยายก็ไปก็สิเก้าแปดบวกอีกสองบ่บวกอีกสองก็สิเป็นเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเนาะเพราะว่าเดือนมันพศหกแปดนะ
จังหนึ่งหมู่นั่นก็สิเป็นจังไดล่ะจักปี
หกแปดบวกอีกสองก็ ก็สิเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดนี่แหละยายอายุยายแม่นแม่นบ่แม่นนี่ดอก
สิแม่นไปจั่งซั้นล่ะพศเก้าแปดเนาะ
อืมเก้าแปดมันก็บวกอีกสองบวกเต็มสองมันก็เต็มร้อยนะมันก็สิเต็มพอดีก็หกแปดหกเก้าเจ็ดสิบเออเจ็ดสิบ
อันมื้อเช้านี่เพิ่นโทรมา
เออหลวงพ่อวัดบ้านบ่บ่แม่นบ่
ฮะหลวงพ่อวัดบ้านบ่ทันได้ทันได้เว้าดอก
เออเออหลวงพ่อมันโทรมาว่าไงบ่แม่
อันเพิ่นเว้า
หลวงพ่อทางไกลมาได้ก็
หลวงพ่อทางไกล
หลวงพ่อเอาเลขเลยว่าเด้
บ่เว้าเรื่องเลขเด้
เด้
อันหลวงลุงก็แม่นหลานลูกพี่หญิงป่ะ
เออ
ก็มาเห็นก็ว่าเหลือตนแม่
เออ
ว่าซั่นว่าเหลือตนแม่แหมแม่ว่าซั่นว่า
เออ
เอาเหลือตนก็เฮ็ดจั่งใดซั่นเอาเหลือตนก็บอกเลขโลดซั่นดอกให้โชคให้หมานเปียงว่าซั่นก็จังว่านี่ล่ะ
เออ เด้
ว่าอยู่
ยังบอกเรียงแต่วันที่หนึ่งแล้วเนาะเอาสั่นเนาะ
ก็ว่าวันที่หนึ่งถึง
ได้แล้วก็ฟังเนาะว่าอันหลวงตานะครับเราว่าอันสิรางวัลที่หนึ่งเนาะสิบอกให้สิคิดดอกว่าซั่นนะครับเนาะแต่ว่าท่านใดๆมาเนาะ
ทันใดมา
ทันได้ได้นะ
ท่านได้โตมา เอ้ยสิบอกเลขคิดดอกว่าซั่นว่า
แต่ว่าเพิ่นมาอั่นเพิ่นมาศพคนตาย
อืม
ครูเกษียณบัดทีนี้เพิ่นเลยตายว่าซั้นสิไปสวดมนต์นำเพิ่นนี่แม่ว่าซั้น
อืม
อืมเพิ่นว่าสิไปสวดมนต์นำเพิ่นคนฮักแก่นกันนี่ล่ะว่าซั้นว่า
ครับผม
เลยเสี่ยงหกสี่เพิ่นว่าเพิ่นเสี่ยงอั่นเลขอันเพิ่นนั่นล่ะ ได้หกสิบสี่ปีผู้ตาย
อืมงวดว่าหันไว้งวดนี้
วันนี้ล่ะเพิ่นมันสิมาเผามื้อนี้เพิ่นสอนสู่ฟังวันคันได้จากทางคุณมาเห็นโซ่บอกดอกเพิ่นว่าจั่งซี้เด้
โอ้ เออเอารอเนาะ
ค่ะ
เออเอาสำหรับแม่เนาะเอาสรุปนะครับว่าวันนี้คุณแม่นะครับ
จ้า
ฝันเห็นหลวงพ่อทั้งไกลมาหานะครับเนาะมาจากทางหน้านะครับ หน้าว่ามีบัตรเลขที่นะครับมาเลยตีหลวงพ่อเก้าย้ายแปดนะเก้าแปดส่วนยายบอกที่หลังว่ามีพระมาสององค์นะครับก็เลยตีสองเก้ากับสองแปดนะครับ อืมเนื้อพี่น้องตีสองเจ็ดกระไรกันอยู่นะครับ มันก็สลายนะครับ เอาซ้ำนี่แหละนะครับเพราะว่าเป็นพระผู้เฒ่าเนาะ
ค่ะ
พระผู้เฒ่าก็จะเป็นสองเก้าสองแปดเด้อนะครับ เอาให้โชคให้มานะเพราะฟันแมวอันสีเด้อนะครับฟันให้หลวงพ่อทางไกลมาหานะครับเพิ่นคู่อัน
สมพรปากแหน่เด้อ
เพิ่นคงจะเอาโชคมาให้เนาะให้โชคให้มัน
มีโชคให้ละ
สุขสุขคนกับแมวอันสีเด้อนะครับ
แต่ว่าเพิ่นว่าอยู่เด้
อืม
อันผู้ผู้นี่เพิ่นว่าอยู่ผู้ไปนำพระใหญ่
อ่า ครับ
อ้ามันก็สิบ่ดีติห้อยผู้นี้ว่าเห็นแจ้งงานปานนั้นเด้อก็เลยวาง
ครับเอาสันนะแม่เนาะเอาขอบคุณหลายๆแห่งปังครับสวัสดีครับ
จ้าขอบคุณ